GreaterBirdOfParadise นกสวรรค์แห่งป่าลึก ผู้เต้นรำเพื่อความรัก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ สีสัน ความสง่างาม และการเต้นที่โลกไม่เคยลืม เรื่องเล่าจากเกาะปาปัวที่เราทุกคนควรรู้จัก ก่อนมันจะหายไปจากโลกนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในนกที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก และดูเหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย นั่นก็คือ GreaterBirdOfParadise หรือที่บางคนเรียกว่า นกสวรรค์ใหญ่ค่ะ นกชนิดนี้อาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อน บนเกาะ PapuaNewGuinea และบางส่วนของหมู่เกาะใกล้เคียง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังคงความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก สิ่งที่โดดเด่นสุดๆ ก็คือ ขนนกตัวผู้ที่มีหางยาวสีเหลืองทอง ปลายสีเขียวสด และมีแผงขนปีกเหมือนผ้าคลุมไหล่ ที่สามารถกางออกมาเวลาทำการเกี้ยวพาราสีได้ด้วย บอกเลยว่าเป็นการเต้นรำที่ทั้งโลกต้องหยุดดูจริงๆ นกชนิดนี้เป็นแรงบันดาลใจของนักออกแบบ ศิลปิน และดีไซเนอร์ระดับโลกหลายคน เคยนำโครงสร้างขนและสีสันของมันไปใช้ในการออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับแฟชั่น ชาวยุโรปเชื่อว่านกนี้ไม่มีขาและไม่เคยลงพื้น เพราะไม่เคยเห็นตัวเต็มๆ จนเรียกกันว่า Bird of God หรือสัตว์จากสวรรค์ GreaterBirdOfParadise เคยถูกล่าเพราะขนงามเกินไป ในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ขนนกชนิดนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับทำหมวกผู้หญิงในยุโรป ทำให้นกถูกล่าเกือบหมดป่า GreaterBirdOfParadise เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของ PapuaNewGuinea และเป็นหนึ่งในนกที่มีพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีซับซ้อนที่สุดในโลก GreaterBirdOfParadise คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่บอกว่า ธรรมชาตินั้นสร้างศิลปะได้สวยงามกว่ามนุษย์คนใด แต่ปัจจุบันแหล่งที่อยู่อาศัยของมันกำลังถูกทำลาย จากการตัดไม้ การล่าสัตว์ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แม้สถานะของนกยังไม่ถึงขั้นใกล้สูญพันธุ์ แต่ถ้าป่าหายไป ชีวิตของพวกมันก็จะหายไปเช่นกันค่ะ เราขอชวนเพื่อนๆ มาร่วมเป็นนักอนุรักษ์ใจอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ธรรมชาติ แชร์เรื่องราวให้คนอื่นฟัง หรือสนับสนุนโครงการปกป้องผืนป่าในพื้นที่สำคัญเหล่านี้ เพราะทุกการกระทำเล็กๆ ของเรา อาจช่วยให้เสียงเพลงความรักของนกสวรรค์ยังคงดังต่อไปในผืนป่าค่ะ เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ